มีด ครก ตะหลิว วัตถุดิบ และความทรงจำในห้องครัว กลายเป็นทั้งยุทธภัณฑ์ และสนามต่อสู้ของกลุ่มผู้สืบทอด ส่งมอบสานต่อรสชาติทางวัฒนธรรมเงี้ยว รสชาติแห่งความเป็นเงี้ยว เพื่อรักษาลมหายใจสุดท้ายของวัฒนธรรมให้คงอยู่
กินมาตั้งแต่เกิด ติดใจในรสชาติ ถ้าเราไม่กินแล้วใครเขาจะมากิน
สราวดีนินสุรัตน์หรือต้อม เป็นทายาทสายตรงทางแม่ของคนไทยใหญ่ ที่เธอยังจำได้ว่าเธอสืบสายมาจากสางโลงและยายฟอง ที่เป็นตายายของเธอ แต่น่าเสียดายที่เธอได้เกิดและเติบโตที่ชุมชนศรีจอมเรืองจังหวัดพะเยาเหมือนแม่ของเธอ เพราะแม่ของเธอแต่งงานกับคนต่างถิ่น แต่ด้วยความผูกพันกับรากเหง้าของเธอ เธอจึงตัดสินใจย้ายกลับมาเพื่อสืบทอดอาหาร และวัฒนธรรมไทยใหญ่ หรือเงี้ยวที่เธอรักณชุมชนแห่งนี้ เวียงเก่าหรือเวียงน้ำเต้า ย่านที่เคยรุ่งเรืองของจังหวัดพะเยา หรือเมืองพะเยาในอดีต ภายใต้การโอบล้อมของคูน้ำกำแพงดิน ของความเป็นเมือง มีกลุ่มชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ที่เดินทางมาจากเมืองตองกีเชียงตุง ผ่านมาทางท่าขี้เหล็ก เข้าสู่อำเภอแม่สาย เพื่อมาค้าขาย บางส่วนลงหลักปักฐานในพื้นที่นี้ ที่ปัจจุบันเรียกว่า ชุมชนศรีจอมเรือง อำเภอเมืองจังหวัดพะเยา การศึกษาวิจัยทางประวัติศาสตร์พบว่า ในช่วงพุทธศักราช 2440 เป็นช่วงที่กลุ่มพ่อค้าชาวไทยใหญ่จากเชียงตุง ประเทศเมียนมา ได้เดินทางเข้ามาค้าขาย และแต่งงานกับคนพื้นเมือง ซึ่งการเข้ามาของคนไทยใหญ่เหล่านั้น ไม่ได้มาเพียงแค่ตัวคนเท่านั้น แต่ยังนำเอาวัฒนธรรม ความคิด ความเชื่อ และรสชาติ มาวางรากฐานบนแผ่นดินแห่งนี้ ดังที่ยังคงหลักฐานเชิงประจักษ์ให้เราเห็นผ่านผู้คน วิถีชีวิต และวัดจองคำ หรือวัดศรีจอมเรือง ในชุมชนวัดลีศรีจอมเรือง หรือเวียงเก่าของจังหวัดพะเยาในปัจจุบัน ความรุ่งเรือง ความงดงาม และความเจ็บปวด ของการเข้ามาอยู่ในต่างแดนของคนเงี้ยว หรือไทยใหญ่ตั้งแต่อดีต กลายเป็นความทรงจำของคนรุ่นลูก แต่กำลังค่อยๆพร่าเลือนไป ในรุ่นหลานๆ หากไม่มีผู้สืบทอดที่กล้าหาญสานต่อรสชาติเพื่อต่อลมหายใจของวัฒนธรรมไทยใหญ่ หรือชาติพันธุ์เงี้ยวเอาไว้อย่างเงียบๆ พี่ต้อมโชคดีที่แม้จะไปอาศัยอยู่ต่างถิ่นมานาน แต่ก็ได้ทานและรู้จักกับอาหารเงี้ยวจากคุณแม่ของเธอทำให้พี่ต้อมไม่รู้สึกแปลก แต่กลับรู้สึกรักและผูกพัน จนกลายเป็นภาระใจหนึ่งที่เธออยากสานต่อ ให้คนอยู่ในชุมชนที่นี่เอาไว้ ซึ่งก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เธอกลับคืนยังจังหวัดพะเยา
ที่กลับมาเนี่ยเพราะว่าญาติพี่น้องบรรพบุรุษที่ว่าก่อกำเนิดอาหารเงี้ยวเนี่ยไม่มีคนสืบทอด
อาหารเงี้ยวที่พี่ต้อมเลือกจะสืบทอดหลังจากกลับมาอยู่ที่ชุมชนศรีจอมเรืองแห่งนี้ก็คือข้าวเงี้ยวหรือข้าวกั้นจิ้น ซึ่งทุกวันนี้พี่ต้อมทำข้าวเงี้ยวขายหน้าบ้านเกือบทุกวัน พอที่จะให้ยังคงมีอาหารเงี้ยวชนิดนี้อยู่ในชุมชนและทุกครั้งที่เธอทำก็เป็นช่วงเวลาที่เธอจะได้คิดถึงบรรพบุรุษที่นำวัฒนธรรมอาหารนี้มายังคนรุ่นของเธอเสมอ
เรียนรู้จากการทำข้าวเงี้ยวนี่มาจากแม่ค่ะแม่ก็มาจากยายยายก็ไปย้อนกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะในชุมชนเงี้ยวของเราเนี่ย มันไม่มีใครต่อยอดแล้วถ้าเราไม่ทำตรงนี้มันก็จะหายไปเรารักษาชุมชนเราไว้ความเป็นเงี้ยวของเราถ้าทำทุกครั้งก็จะนึกถึงบรรพบุรุษของเรา
ข้าวเงี้ยวเป็นอาหารประเภทหนึ่งที่เป็นภูมิปัญญาของคนเงี้ยวในยุคโบราณ ที่ไม่ต้องการทิ้งเลือดหมู ที่ฆ่าเอาเนื้อให้เสียไปเปล่าๆจึงนำมาผสมกับข้าวปรุงรสด้วยเกลือและน้ำมันหมูกระเทียมเจียว กลายเป็นอาหารรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ในปัจจุบันมีการปรับเปลี่ยนไปบ้างเพราะมีการปรุงรสจากเครื่องปรุงสมัยใหม่ และเปลี่ยนจากน้ำมันหมูเป็นน้ำมันพืช
สมัยก่อนใช้น้ำมันหมูนะ เจียวกับหอมเจียวสมัยช่วงกลางๆที่เขาบอกว่าน้ำมันหมูมันเกิดโรคเกิดอะไรเขาก็เลยหายไปเขาก็ใช้ มาใช้น้ำมันทั่วไปสมัยนี้ตอนนี้อร่อยกว่า เพราะว่ามันชูรสหลายอย่าง
พี่ต้อมเห็นว่าการสืบทอดอาหารไม่จำเป็นต้องคงแบบดั้งเดิมทั้งหมดเพราะเธอเห็นว่าหากการคงเดิมเอาไว้อย่างเคร่งครัดก็จะยิ่งทำให้หายไปเพราะคนจะไม่ชอบทาน แต่การนำมาปรับเปลี่ยนปรุงรส ให้เข้ากับปากของผู้คนสมัยปัจจุบัน ก็คือวิธีทางหนึ่งที่จะรักษาอาหาร อันเป็นวัฒนธรรมของไทยใหญ่เอาไว้ได้
ถ้า drop ลงมันก็จะหายแต่ถ้าเราเพิ่มรสชาติให้มันขึ้นมากขึ้นคนกินมากขึ้นข้าวเงี้ยวรับรองไม่หายค่ะ
วัตถุดิบสำคัญที่ทำให้ข้าวเงี้ยวอร่อยไม่มีกลิ่นคาวของเลือดคือตะไคร้สดที่นำมาคั้นหรือกั้นในภาษาถิ่นกับเลือดสดหรือส่วนผสมอื่นๆประกอบด้วยกระเทียมเจียวน้ำมันกระเทียมเจียวข้าวหุงสุก
เลือดพอเราคั้นสดคั้นเสร็จเรียบร้อยเราก็จะแยกไว้ต่างหากแล้วเราก็เอาข้าวที่เราหุงเนี่ยนะเอามาไว้รอให้มันเย็นเพราะเวลาเราใช้คลุกเนี่ยเราไม่ได้ใช้ทัพพีคลุกเราจะใช้มือแล้วก็เอาถุงพลาสติกใส่แล้วก็คลุก แล้วก็มีน้ำมันหอมเจียวที่เราเจียวมาปรุงรสคลุกเคล้าค่อยๆนวดเราก็ใช้วิธีคลึงนวดไปนวดให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันหมดแล้วพอได้เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ถึงเอามาขั้นตอนคือห่อใบตองมัดด้วยตอกแล้วก็นำไปนึ่ง
ด้วยวิธีการทำที่มีหลายขั้นตอนและแต่ละขั้นตอนมีความละเอียดอ่อนสวยงามไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมให้ข้าวและเลือดมีสีสวยงามน่าทาน การเลือกใบตองการตัดตองการห่อตองเพื่อให้ข้าวที่นึ่งเสร็จแล้วออกมาสวยงาม ทำให้พี่ต้อม ในฐานะผู้สืบทอดวัฒนธรรมรู้สึกกังวลอยู่บ้างว่า เด็กรุ่นใหม่จะสนใจและอดทนมากน้อยแค่ไหน
เราจะสอนเขาทุกอย่างเลยค่ะเรามองลูกหลานเรายังไม่รู้ว่าเขาอยากมาทำเปล่าเพราะว่ามันต้องใช้ความละเอียดอ่อนความนู่นความเนี่ยมันหลายเทคนิคหลายขั้นตอนอ่ะเราก็ยังไม่รู้ว่าลูกหลานเราจะสืบหรือเปล่าก็กังวลเหมือนกันค่ะ
ภาระของผู้สืบทอดวัฒนธรรมรสชาติของเงี้ยวผู้กล้าหาญยังคงโลดเต้นอยู่ต่อไปเพราะอาหารคือปราการสุดท้ายทางวัฒนธรรมของเขาที่ยังคงเหลืออยู่
ช่วงมีงานสำคัญเทศกาลงานบุญงานอะไรอ่ะอยากให้ข้าวกั้นจิ้นอยู่ในเมนูบนโต๊ะค่ะเข้าห้างส่งออนไลน์ได้ทำยังไงให้มันอยู่ได้นานซีลสุญญากาศเนี่ยเรายังไม่รู้ว่ามันจะช่วยยืดอายุได้ยังไงท้อได้แต่อย่าถอยถ้าถอยปุ๊บข้าวเงี้ยวหาย